สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับ จากช่อง Lek เดินในป่านะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับน้องน้ำมนต์ครับ
สวัสดีครับผมน้ำมนต์คนป่าครับ
แล้วก็เพื่อนนุ้ยครับ
สวัสดีครับ ผมนุ้ยครับจากช่องยูทูบฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องนุยลุยป่านะพี่ ซึ่งวันนี้เนี่ย เมื่อคืนนะ ผมเนี่ยได้ฝันถึงท่านฤาษีนะพี่ๆ แกนะมาเข้าฝันผมนะ แล้วก็แกก็บอกว่า แกนะหิวนะแบบ หิวข้าวหิวขนมอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ ผมเนี่ย เลยได้เอาขนมมาให้ท่านนะ นี่นะพี่ ขนมแล้วก็น้ำนะพี่ ก็เอามานิดหน่อยนะพี่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ก็ฝันอย่างนี้นะพี่ ผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วงแกมากเลยนะพี่ แล้วก็ มีพี่ๆหลายท่านมากเลยครับ ขอให้ผมเนี่ย ไปขอหวยจากท่านฤาษีนะ ผมนี่ก็ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากขอนะพี่ๆแต่ว่าผมก็ กลัวว่า พี่ๆเนี่ยจะ ยังไงยังไงนะแต่ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะพี่ๆแล้วนะครับก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามให้กันด้วยครับ ไว้ไปเจอกันในคลิปครับ พี่ๆผมเนี่ยกล่าวว่าจะเอาของมาให้ท่านนะแล้วก็นะ หวยเนี่ยที่ท่านเคยให้มาเนี่ยพี่ๆมีคนถูกด้วยนะพี่ๆ แต่ว่าผมเนี่ยไปขอนะงวดแรกนะผิดนะแต่ว่าพอเป็นงวดถัดไปนะพี่ๆมันดันไปออกของอันแรกนะพี่
เคยเจอพ่อปู่ฤาษี
ๆก็
ว่าเดี๋ยว
คือหวยเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากเลยนะพี่ๆคือมีพี่ๆ FC ท่านหนึ่งเนี่ยถูกด้วยนะ ผมก็
เมื่อวาน
ยินดีด้วยนะครับกับคนที่ถูกนะพี่ๆก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะ ซึ่งวันนี้นะผมก็ยังต้องเดินขึ้นเขาอีกไกลพอสมควรนะ
อยากให้เป็นของแก
แล้วในป่าเนี่ย <laughs> ร้อนมากเลยพี่ๆเนื่องจากว่า
เลย
มันเป็นป่าไผ่นะมันเป็นไผ่เล็กๆนะพี่ๆต้นไม้ลำเนานี่มีน้อยมาก
แก
แล้วก็
เอาขนม
เสียงไฟไหม้สุดๆเลยนะแดดร้อนอย่างเงี้ย เราเดินไปทางนู้นกันต่อพี่
เดินต่อ
ตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้เดินทางมาสักพักแล้วนะพี่ ก็ อีกไม่นานเนี่ย ก็จะถึงที่ที่ท่านได้บำเพ็ญเพียรแล้วนะ ผมคิดไว้ว่า ครั้งนี้เนี่ย ลูกศิษย์ของท่านน่าจะมาด้วยนะ เพราะเมื่อคืนนะผมฝันนะ
เมื่อวานที่ผม
ว่าเห็นลูกศิษย์ของท่านเลยนะ
มาเยี่ยมแกนะ แกเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้นะที่
เฮ้ยพี่
มากเลยนะ
ผมรู้สึกว่ามันเจอท่านฤาษีแล้วนะ
เดี๋ยวนั่ง พี่
ใช่หรือเปล่าวะ
เพราะเมื่อวานอ่ะ ผมและเพื่อน Lek เนี่ยโดนไล่ยิงนะพี่ วิ่งเหนื่อยกันมากนะพี่หนีป่ามาก
ไปลองไปดูนะพี่ ผมเจอใครไม่ว่าสองคนนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ท่านฤาษีหรือเปล่านะหรือไม่ก็น่าจะเป็นลูกศิษย์เขานะ ผม ขออนุญาตไปด้านหลังนะ เฮ้ย แกนั่งสมาธิอยู่นะ อ๋อเหมือนแกมาอยู่คนเดียวนะพี่ เหมือนแกนะอยู่คนเดียวนะอุ๊ย มีลูกศิษย์แกด้วยพี่
มีที่แขน
เนี่ย
มีกับที่
มีลูกศิษย์แกด้วยนะ
สั่นได้เลยนะ
เหมือนที่ผมได้ฟังมาไปนะพี่
สั่นเป็นเยอะมากนะพี่
หมดนั่นแหละ เอ้ยนุ้ยพอมาถือกล้องนะขอไปกราบไหว้ท่านก่อน นุ้ย น้องน้ำมันก็ได้ถือกล้องให้พี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปกราบไหว้ท่านก่อน
พี่ Lek ก็ได้กราบไหว้เลยนะ
เนี่ยผมอยากจะถามนะว่า นี่ใช่ลูกศิษย์แกไหมนะ ไอโอเมเนอร์ภูมิอ่ะ ไอ้มีเก็บว่าแหละ
เดี๋ยวเกเพ
ท่านก็ได้บอกนะว่า ท่านเป็นลูกศิษย์นะพี่ นี่เธอคุเราใส่ ฮะ นี่เธอคุเราใส่
โคละ
ท่านบอกว่าแกนั้นร้อนนะพี่แต่ว่า แกเนี่ยต้องแบบ รับแสงแดดนะพี่แบบว่า ผมไม่เคยทำแกนะแกบอกว่าแกรับแสงแดดน่ะ วันละเนี่ยเกิน5 ชั่วโมงนะพี่
ใช่ครับพี่
แกบอกว่ามันดีต่อร่างกายนะผมก็ ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะ เอ้ยในซาเวยอองมี่เชีย
เหมือนแกจะหิวมากนะพี่
มันเพลงนะว่าอองมี่เหรอ น้องมี่เหรอ
เอาไปเด
ยังไม่ได้กินข้าวมาทั้งคู่เลยนะพี่
ท่านยังไม่ได้รับประทานอาหารเลยนะพี่ ผมจะเอา ขนมปังกับน้ำเนี่ยให้ท่านนะ เป่าหนักมาก
เหนื่อย ผมเนี่ยขอหาที่นั่งก่อนนะพี่ เดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่
นะครับพี่ ขนมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามาเยอะมากนะ ต้องขออภัยนะพี่ผมมีแค่นี้จริงๆครับ แต่ว่าผมเนี่ยให้ด้วยความตั้งใจนะพี่ ไอโยโยอีกช่องนะ
เพียงเพียงเยอะเลยเอามา
对哎โยเราพ่องเนยยาที่เยอะ เออ
อืม มันพี่ Lek จะให้นะพี่ อืม
โยเชื่อ
ส่งต่อกันนะพี่
ต้องในสัญญาเหรอ
ส่งต่อกันนะพี่
ฟังเดี๋ยวท่านกำลังจะรับนะพี่
เดี๋ยวผมหาที่นั่งพักก่อนนะ
ตอนนี้เราได้ รับ อาหารแล้วนะพี่ ไอ้น้องได้นะ
อืม
ก็ท่านเนี่ยจะต้องบำเพ็ญเพียรยังไงพี่
ใช่
พอท่านจะรับประทานอาหารได้นะ แล้วก็
พิจารณาอาหารนะพี่
ตอนมื้อเนี่ย ท่านเนี่ยรับประทานอาหารไม่ได้แล้วนะ เราเนี่ยจะมารบกวนท่านนานเกินไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะพี่
ใช่เดี๋ยวแกเนี่ยไม่มีเวลากินข้าวนะ
ใช่ครับ แล้วก็พี่ๆครับ มีพี่ๆเนี่ยหลายท่านมากเลยนะ ขอให้ผมนะขอหวยให้จาก ท่านฤาษีนะ ผมเนี่ยจะทำตามคำขอนะพี่ๆ จะถูกไม่ถูกยังไงก็อยู่ที่ดวงของเราแล้วนะพี่ๆผมเนี่ยถ้าไม่ถูกหรือยังไงก็ผมก็ต้องขออภัยนะ เพราะ
ใช่พี่
ผมก็ทำตามที่คอมเมนต์บอกมันนะพี่ๆ ถ้าพี่ยังไงก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆ ก็จะขอจากท่านนะ ไอโยมีองเกยห้วยเสิร์ฟเช้านะสิอ่ะ นี่ก็
เหมือนแกจะให้นะ
ผมเนี่ยได้บอกท่านไว้ว่าผมเนี่ยจะขอหวย3ตัวจากท่านนะ ห้วยเนาะมาอ่อนนั่นแหละ เทียบ
พี่สามเอ้ยสี่พี่สี่
สี่ เลขสี่ครับพี่
สี่เห็นนะครับ
มาได้นั่นแหละ
แปดเหรอหรือเก้า
8พี่ครับ
แปดพี่
เขาชื่ออย่างงี้นะ8นะพี่
แปดนะพี่
8นะ มาได้นั่นแหละ คืออะไรอ่ะ
ศูนย์เหรอ
ศูนย์ไหม
ศูนย์เหรออ๋ออย่างงี้นะอ๋ออันนี้คือ1 2อ๋อ0ผมจะลองทำเขาดูนะ เลยเข้าโซ่เออห้วยมาออกเลยเข้าโซ่นะ ก็นะครับพี่ ท่านเนี่ยได้บอกไว้ว่าหวยเนี่ยจะออก4
แปด
8 8อย่างนี้นะพี่แล้วก็0นะพี่ แล้วก็ ผมเนี่ยอยากจะให้เลขท้าย2ตัวกับพี่ๆนะ มีพี่ๆท่านไหนอยากได้กันบ้างครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมเนี่ยจะถามท่าน ลูกศิษย์ของท่านฤาษีนะพี่เพราะลูกศิษย์แกเนี่ย ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยขออภัยลูกศิษย์ของท่านเนี่ย จะให้เลขอะไรมานะ ไอ้โย ห้วยในข้าวเนี่ยมาออกนั่นแหละ
โย่ 2นะพี่
สองนะพี่มาดอนนั่นแหละ
23ครับพี่
2แล้วก็3ครับพี่2 3นะพี่ โอ้ได้เหรอ
โอ้ได้ละ
มันจะยังมีนะพี่
อะไรอยู่ด้านล่างเมื่อกี้เพื่อนนุ้ยเห็นอะไรแบบด้านล่างไหม
2 ไหน
ไม่รู้ว่าให้มันดิ้นด้วยเหรอพุ่มอย่างนี้น่ะ ผมมองมาหลายทีมากเลยนะ กินนั่นแหละเยอะ
อืม
กินนั่นแหละ
เดี๋ยวเยอะเอ๊ะ
เหมือนท่านบอกว่าเป็นพวกสัตว์นะพี่ พี่นะคุณแล้วห้อยมาออนแล้วบางคนอ่ะ2ครับพี่
2นะครับ
มาดอ
27
2 7พี่
พี่
เหมือนท่านนะให้มา2ชุดนะพี่ เลขท้าย2ตัวนะมี23กับ27นะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็เลขท้าย3ตัวเนี่ยจากท่านฤาษีให้มาเนี่ย ท่านฤาษีเนี่ยแก ขออภัยนะพี่ ท่านฤาษีเนี่ยท่านได้ให้เลข480มานะ ไอ้โยนอนเนี่ยบอกเอามีอะไรนะ ไม่อ่ะ
เหมือนแกจะกินข้าวนะแล้วก็
เหมือนท่านน่าจะรับประทานอาหารนะ ผมก็ไม่อยากจะรบกวนท่านมากแล้วนะพี่
ไปพี่
ไม่อยากจะรบกวนท่านมากแล้วนะเพราะว่า ท่านน่าจะรับประทานอาหารนะพี่ผมเนี่ย ไว้คลิปหน้านะผมจะมาทำอาหารให้ท่านนะเรา
ใช่พี่
ผมอยากจะถามท่านว่าท่านน่ะกินเนื้อสัตว์ไหมนะ ชีเยอะนะน้องอ้อมอ่ะ ท่านไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะพี่
เพราะว่า แกเนี่ยนับถือศีลอยู่นะพี่
ใช่ ท่านเนี่ยรับประทานแบบผลไม้แล้วก็ พวกกับข้าวที่เป็นแบบคล้ายๆอาหารเจนะพี่พ
อาหาร
ใช่
วกไข่พวก
แห้ง
มาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับพี่แกไม่รับประทานอาหารเนื้อสัตว์นะพี่
พี่เล็กไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการแบบรบกวนเขานะพี่
พี่ ใช่พี่เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะ
โอเคไป
เราก็เราจะกลับนะเรากราบไหว้ท่านอีกทีนะ
ได้
หายละ
เออแต่ได้กี่อ่ะ
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะพี่ผมจะกราบไหว้เขานะ ก่อนกลับนะพี่
เดี๋ยวน้องน้ำมนต์กับ นี่ก็ไปกราบไหว้ท่านเลยนะ น้องน้ำมนต์นะ
โอเคครับพี่เดี๋ยว
ขอตัวกลับกันก่อนนะพี่
ผมจะลงไป อื
นะครับพี่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันด้วยนะครับ
ใช่พี่
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับผม
ก็คลิปนี้เนี่ยท่านเนี่ย ได้ให้เลข4 2แล้วก็0นะเอ้ยขออภัยพี่4 8 0
4 8 0ครับพี่
นะพี่แล้วก็ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยให้มาเป็น2 แล้วก็ 3
2 3 แล้วก็
2กับ 7ก็นะพี่
2 7พี่
ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ